ครับ วันนี้ว่างครับ จะทำเมนูไก่ต้มน้ำป๋าเน่อ สวัสดีครับ กิ๋นไก่ต้มน้ำป๋าตวยกั๋นเนาะ ต้มคนเดียว น้ำจิ้มนี่ก็แป๋งเอาคนเดียวครับ รับรองว่าเผ็ดเถิงใจ๋แน่ครับ ชอบกิ๋นอะหยังตี้มันเผ็ดๆ อะครับ ไก่นี่ผมไปกิ๋นส่วนหัวมันก่อน อร่อยครับ กิ๋นเป๋นตั๋วเองครับ บ่ต้องกับข้าว ต๋อนนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงป๋าย บ่ายโมง 28 ต้มได้ 2 ชั่วโมงป๋ายครับ เปื่อยละ มันบ่เหนียวแต๊เนาะ ลำครับ เนี่ยครับ บิดออกง่ายๆ อี้เลยครับ ผมมักส่วนหัว ส่วนคอมัน ต้มกับน้ำจิ้มกิ๋นครับ ส่วนของหนังนี่มันอร่อยตี้สุดของไก่แล้วครับ นะ ขนาด ใผว่างก็มากิ๋นตวยกั๋นเนาะครับ ลำปาง ชอบกิ๋นเป๋นตั๋วไอ้ครับ ลำดี กิ๋นแบบบ่แบ่งใผเลยครับ เนื้อนุ่มหวานขนาด เปื่อยตวย บ่ต้องกับน้ำจิ้มก็ลำครับ ดูครับ ฉ่ำๆ เลย กินง่ายดีครับ ล้ำขนาด เต็มปากเต็มคำ สุดยอดครับ ชอบเนี่ยกินคนเดียวครับ กินคนเนี่ยคนเดียวกินคนเดียวลำนี่ครับ มันถูกปากถูกมือดีเนาะ เอาไปซื้อเปิ้นกินเนี่ย มันไม่ได้ดังใจเหมือนเฮาเนี่ยคนเดียวครับ จะกินเลอะๆเนี่ยครับ มันถึงลำ กินคนเดียวเนอะครับ บ่ต้องดราม่ากัน ปกติก็จะกินได้อี้อยู่แล้วครับ แข่งมันไว้เขามารู้ครับ กินขาไก่ก่อน น้ำจิ้มจัดจ้านขนาดเลย ลำ บ่ฮู้ว่าจะเสี้ยงตั๋วก่อ แมงมุมนัก <coughs> กิ๋นไปตวย ไล่แมงมุมตวย มีความสุขในก๋านกิ๋นครับ เข้าปากไปเลย นี่ก็เป๋นจิ๊นอกมันครับ อร่อยนุ่มครับ เป๋นไก่พันธุ์เหนียว แต่เฮาต้มคนเดียวเมินๆ น่ะ มันจะเปื่อย มันจะลำ ลองไปซื้อเปิ้นกิ๋นครับ ไก่ผัดเหนียวมาต้มน้ำป๋า เปิ้นต้มสุกอยู่ แต่ส่วนมากตี้ซื้อมากิ๋นมันจะเหนียวอะครับ เลยบ่ใจ้สไตล์ของผมเนาะ ของผมชอบเปื่อยๆ อะครับ มีฮ้วนไก่อยู่ในนี้ตวยครับนี่ เป๋นฮ้วนไก่มันครับ ไข่น้อยๆ ของมันนะครับ เหมาะขนาด ผมคิดว่าจะกิ๋นหมดตั๋วหื้อผู้ชมได้ดูกั๋นนะ แต่ผมคิดว่ามันบ่หมดอะ เพราะไก่มันตั๋วใหญ่ครับ คลิปนี้ผมก็จบคลิปนี้เต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีหยังตี้กิ๋นดีกิ๋นลำก็จะมาลงช่องยูทูบหื้อเปื้อนๆ ได้ดูกั๋นใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นตวยเน่อครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผม สวัสดีครับ